ช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะตามไปดูคนคลั่งรักกันสักหน่อยครับผมนั่นก็คือคุณเจมส์ เรืองศักดิ์ ลอยชูศักดิ์นั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยวันคล้ายวันเกิดภรรยานะฮะก็ควักเงินเนี่ยซื้อที่ดินให้กับภรรยานั้นมากถึง หกสิบ ไร่เลยทีเดียวอุ้ย อย่างที่บอกไปครับว่าวันเกิดภรรยาทั้งทีนั่นก็คือครูก้อยณัชชานั้นนะฮะสามีหนุ่มอย่างเจมส์ เรืองศักดิ์เนี่ยก็ขอซื้อที่ดินมากกว่า หกสิบ ไร่ในจังหวัดบ้านเกิดครับเป็นของขวัญพร้อมกับโพสต์ภาพถ่ายโมเมนต์ร่วมเฟรมถือโฉนดที่ดินลงในอินสตาแกรมครับเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกก่อนจะเขียนแคปชั่นร่ายยาวบอกว่าความโชคดีของเขานั้นเป็นยังไงกับการมีชีวิตคู่ที่มีครูก้อยนั้นเคียงข้างครับโดยเจมส์ เรืองศักดิ์นะฮะเขียนบอกครับว่าวันนี้เป็นวันเกิดภรรยาวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบสี่ผมเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเพราะผมนั้นได้คู่ชีวิตที่ยืนเคียงข้างเป็นเพื่อนคู่คิดผู้ให้กำลังใจและเป็นผู้ที่คอยส่งพลังให้ผมเชื่อมั่นในตัวผมในทุกเรื่องที่ผมลงมือทำวงเล็บบางเรื่องตัวเราเองก็ยังไม่เชื่อมั่นในตนเองขนาดนั้นแต่ภรรยาจะบิ้วจนเรานั้นสามารถก้าวข้ามและทำได้ทุกครั้ง